สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่กับแอป Like Share เหมือนเดิม มีประเด็นเมื่อคลิปที่แล้วว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่ารหัสมันขึ้นว่าเวลากดเข้าแล้วมันขึ้นว่าไม่มีผู้ใช้งาน เราก็เลย เครียดอยู่นะเครียดอยู่ว่าเราหาทางออกช่วยไม่ได้ แต่ว่าวันนี้เราก็เลยลองดูว่ามันเป็นปัญหาเพราะอะไร จากที่เราลองมาคือ ถ้าเราใส่รหัสผ่านผิด หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ผิด มันจะขึ้นแบบนั้นจริงๆนะ อือฮึ แต่ว่าของเราทั้ง3 ID มีของเราของแฟนของแม่ยังเข้าได้ปกติดี เราเลยไม่รู้ว่าทางเว็บแบนแค่เฉพาะ บาง ID หรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้นะเราไม่รู้ แต่ว่าที่เราพอจะพิสูจน์ให้ทุกคนดูได้ว่าคือ ถ้ามันเกิดว่ารหัสหรือเบอร์โทรที่เราใส่ยืนยันผิดไป มันขึ้นแบบนั้นแน่นอน เราเลยอยากให้ทุกคนลองดูที่ตัวเราเองก่อนว่า รหัสเราผิดไหมเบอร์โทรเราผิดหรือเปล่า เพราะว่าของเรายังเข้าได้ปกติทั้ง3 ID เดี๋ยวเราจะลองเข้าของเราให้ดูของเราก่อนนะ เห็นไหมทุกคน มันขึ้นได้เข้าได้ปกติแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็ยังแจ้งเหมือนเดิมว่ามันยังถอนได้นะตอนนี้สำหรับสายฟรี ส่วน VIP อันนี้เราไม่รู้จริงๆนะแล้วก็ เรายังไม่แนะนำให้ใครสมัคร VIP เหมือนเดิมเพราะว่าแอปดูค่อนข้างจะติดต่อยากนิดนึง แล้วก็มีความเสี่ยงสูงมากนะตอนนี้ เดี๋ยวเราลองเข้าอีกระบบหนึ่งให้ดูอีกเบอร์หนึ่งอีก ID หนึ่งของแฟนเราแล้วกัน นี่ทุกคน อันนี้เพิ่งสมัครของแฟนได้ไม่นาน ก็คือบัญชีนี้เลย เห็นไหมทุกคนว่ามันยังเข้าได้ปกติเลยจริงๆนะ มาลองอีก ID หนึ่ง อีก ID หนึ่งอันนี้ของแม่ เห็นไหมทุกคน มันยังเข้าได้ปกติ เราเลยไม่รู้ว่าเราไม่สามารถตอบคำถามได้เลยว่า จริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าเขาแบนเฉพาะ ID บาง ID ของ VIP หรือเปล่า หรือสายฟรีหรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจ แต่ถ้าของเราคือตอนนี้ยังใช้ได้หมดปกติทุกอย่าง ส่วนเราก็ลองมาแล้วว่า มันมีแบบไหนบ้าง ที่มันจะขึ้นว่าไม่มีผู้ใช้งาน เราก็เลยลองดูว่าถ้าเราใส่เบอร์โทรศัพท์ผิดหรือรหัสผิดมันจะขึ้นว่ายังไง ตามนี้ทุกคนเห็นไหมไม่มีผู้ใช้งาน อันนี้เบอร์ผิดนะ เดี๋ยวเราลองใส่รหัสผิดด้วย เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองใส่รหัสผิดดู ถ้ารหัสผ่านผิดมันจะขึ้นว่าอะไรล่ะเมื่อกี้ผู้ใช้งานและรหัสผิดพลาด เราตอบคำถามนี้ไม่ได้จริงๆ เราอยากให้ทุกคนช่วยตรวจสอบดูก่อนว่าเราใส่เบอร์โทรถูกต้องจริงหรือไม่ รหัสผ่านครบจริงตามที่สมัครไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้า เราตัวเราคิดว่ามันถูกแน่นอน ยังไงฉันจำได้แน่นอน เราลองติดต่อไปทาง LINE ของเว็บก็ได้ ว่าเราเกิดปัญหานี้นี้ แบบนี้ เขามีทางแก้ให้เราบ้าง หรือว่าเราลองติดต่อดูว่าเราขอเปลี่ยนรหัสผ่านของเราได้ไหม ตอนนี้เราเข้ารหัสของเราไม่ได้ แบบนี้ก็ได้ ลองถามเขาดู ส่วนตัวเรายังติดต่อทางเว็บได้นะ เราว่าน่าจะลองติดต่อดู แต่เราหาคำตอบให้ทุกคนไม่ได้จริงๆ เราช่วยได้แค่นี้จริงๆ โอเคนะทุกคนนะ ยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีถ้ามีความรู้อะไรเพิ่มขึ้นมาสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า